ถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวสำหรับหนิงปณิตาทำวัฒนะหลังได้ออกมาเปิดตัวลูกชายในวงการบันเทิงแต่ละคนหล่อมาก เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เมื่อหนิงปณิตาเปิดใจทางน้ำตายอมรับครอบครัวมีปัญหาจริงอยู่ในช่วงของการแก้ไขด้วยเธอนั้นได้กล่าวว่ายอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริงตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติเพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุดยืนยันณตอนนี้ยังอยู่บ้านสามีและใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาได้ไปเที่ยวประเทศฮ่องกงกับลูกสาวน,น้องนิรินและงานนี้ยังได้พาลูกชายในวง กาารอย่งเข้มหัสวีเบนสันติราชไปด้วยโดยทางด้านหนิงปานิตาได้ออกมาโพดข้อความว่าลูกๆพามาเที่ยวก็จะแฮปปี้นหน่อยอีกทั้งทางด้านหนิงปณิตายังได้ออกมาโพดข้อความเอาไว้ว่า he perfect picture of the sky w i l l always be sunset ซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย